ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บนพื้นที่ครับที่ดินของท่านเลขารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านพิจิตรศรีชนะนะครับ วันนี้ ท่านจะทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เพื่อที่จะนำมวลน้ำ มหาศาลนะครับที่ ลงที่บ่อนี้นะครับ เพื่อเพื่อที่จะนำน้ำตรงนี้นะครับ ไปเลี้ยง ตำบลโนนเปือยนะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ บ่อที่เห็นนี่เป็นบ่อเก่าของท่านนะครับ ปีที่แล้วนี่น้ำโพดุลนะครับ เข้ามามหาศาลมากนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะเก็บได้นะครับ ก็ไหลทิ้งลงทะเล หลังจากท่านได้ไปเยี่ยมชมนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดิน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ ท่านก็ได้ประสาน กับท่านนายกจตุรงค์ชื่นตานะครับ ให้ นำทีมงานธนาคารน้ำใต้ดินครับ มาดูแล การขุดธนาคารน้ำใต้ดินณจุดนี้นะครับ ซึ่ง จะเชื่อมนะครับกับบ่อที่ตำบล โนนเปือยนะครับ อีกหลายบ่อนะครับ ที่จะดำเนินการในอำเภอกุดชุมนะครับ วันนี้เรา ได้รับนะครับ ความรู้ความเข้าใจนะครับจาก ผู้แทนนะครับของ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ให้เราดำเนินการนะครับณจุดนี้นะครับ เราก็จะสูบน้ำออกทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นก็จะขุดนะครับให้ถึงหินอุ้มน้ำนะครับ ซึ่งบ่อนี้ครับจะเชื่อมกับบ่อหนองมุทีนะครับ แล้วก็ลำห้วยนะครับ อีกหนึ่งอีกหนึ่งแห่งนะครับ ของตำบลหนองหมีนะครับ ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้ครับเราได้รับจากท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถาครับท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับ เรานำองค์ความรู้ครับ มา ช่วยพัฒนานะครับ พี่น้องอำเภอกุดชุมนะครับ ในเขตของตำบลโนนเปือยครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรโปรดติดตามนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับของ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนเปือยนะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ